สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมครับ V-Cross สองพันยี่สิบหก นะครับ วันนี้ก็พาชมเป็น แต่งแบบแนวแคมปิ้งนะครับ ถือว่าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบสปอร์ตออฟโรดนะครับคันนี้ครับ ก็ถือว่ามาแบบสมบูรณ์แบบแล้วก็สีวันนี้ครับเป็นสีดำ Lucite หรือว่าดำบาวาเรียนครับ เอกลักษณ์เฉพาะ V-Cross เท่านั้นครับ ตอนนี้มีสีดำตัวนี้จะมีแค่ V-Cross และ X Series เท่านั้นนะครับ ตัวอื่นจะไม่มีแล้วนะครับ วันนี้จะมาพาชมครับ รอบๆคันของรถขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้นะครับ ตั้งแต่ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ แบบ Modern Line นะครับนะครับไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี ให้นะครับ ครอบตัวนี้จะเป็นดีไซน์มาใหม่นะครับ แล้วก็ชุดแต่งนะครับนี่ครับเอกลักษณ์เฉพาะ V-Cross นะครับด้านหน้านะครับ กระจังหน้าก็ดีไซน์ใหม่ครับแบบนี่ครับสวยๆแบบนี้ครับมีร่องให้นะครับ นี่ครับ multi-layer นะครับมีร่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับ กล้องรอบคันนะครับมาแล้วนะครับสำหรับ V-Cross คันนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าชอบ ลูกจะขับลุยก็ได้นะครับ ตัวนี้ครับชุดแต่งนะครับนี่ครับ คิ้วล้อนะครับสี่ล้อมีให้พร้อมนะครับ ตัวล้อเนี่ยก็จะเป็นการดีไซน์เป็นแบบดำด้านนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ นี่ครับดุมล้อก็จะเป็นดำตัดวงแรงนะครับสวยๆยาง Bridgestone สำหรับลูกค้าชอบลุยนะครับ ก็สามารถจะไปลุยโคลนขึ้นเขานะครับ ก็เปลี่ยนเป็นยาง เอ ที ก็ได้ หรือจะ อาร์ ที ก็ได้ครับ ยี่ห้อดังๆ มีให้หลายยี่ห้อให้เลือกนะครับ ตัวแก้มก็จะเป็นนี่ครับเขียนคำว่า V-Cross นะครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ระบบ เอ ดี เอ เอส ครับถือว่าเต็มระบบนะครับนี่ครับถือว่ามาเพียบพร้อมเลยนะครับ มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็คือใช้งานสะดวกสบายขึ้นนะครับ ปลอดภัยขึ้นนะครับ กล้องรอบคันนะครับ บี เอส เอ็ม มาพร้อมแล้วนะครับ แล้วก็มาดูครับตัวใหม่เนี่ยก็จะเป็นบันไดข้างนะครับ เป็นดีไซน์มาใหม่นะครับ นี้เลย นี่ครับ เป็นพลาสติกนะครับดำด้านนะครับ ก็เพื่อความแข็งแรงนะครับ แล้วก็การลุยๆนะครับ กุญแจคีย์มีให้นะครับ นี่เลยนะครับ มาดูภายในครับ เป็นมิอุระดีไซน์ครับ ออกน้ำตาลเทานะครับ ตัดกันนะครับพักแขนก็เป็นดำเงานะครับ นี่ครับ ภายในก็เป็นคอนโซลดำนะครับ นี่ครับ ตัดน้ำตาลนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จอสัมผัสรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี ซี แล้วก็มีกล้องรอบคันนะครับ เกียร์ออโต้ นะครับ มีมาพร้อมเลย แล้วก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ จะเป็นระบบ Terrain Command นะครับ Diff Lock นะครับ แล้วก็ Rough Terrain Mode นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ามาเพียบพร้อม แล้วก็เหนือ MU-X นะครับ ตัวนี้ครับ เพราะ MU-X ไม่มี Diff Lock นะครับ ตัวนี้คือใช้งานได้เต็มระบบนะครับ นี่อันนี้เป็นภายในของ V-Cross ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ออกสปอร์ตนะครับ ออกสปอร์ตตัวนี้นะครับ นี่เลยครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาชมตอนสองนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับภายในนะครับ เป็นโทนน้ำตาลตัดดำเงานะครับแอร์ตอนสองนะครับ ช่องชาร์จมีให้นะครับ แล้วก็เพดานตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ นี่เลยครับ พร้อมลำโพง tweeter นะครับ สวยๆแบบนี้ ก็ลูกค้าสะดวกสบายนะครับ ในการเดินทางนะครับ วันนี้ก็จะพามารีวิวนะครับ ออปชันเพิ่มเติมก็คือตัวนี้เผื่อลูกค้าลุยเที่ยว หรือว่าใส่สัมภาระด้านหลังก็จะเป็น top up นะครับ หรือฝาปิดท้ายของ CarryBoy นะครับ เป็นแบบไฟฟ้านะครับ นี่ครับแบบนี้ครับ ด้านข้างเขียนคำว่า สี่คูณสี่ Diff Lock นะครับ คือไปได้ทุกที่นะครับ ตัวนี้ครับ ไฟท้ายเคเลนนะครับ แล้วก็กันชนท้ายก็ดีไซน์มาใหม่นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ เรดาร์ บี เอส เอ็ม นะครับ มีให้พร้อมแบบนี้เลยนะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ MAXFORCE เกรด M นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวตัวนี้ครับว่าใช้ยังไงนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นถุงสำหรับดึงนะครับสำหรับลูกค้าที่ตัวเตี้ยนะครับ ตัวนี้ครับสามารถ ฝาท้ายแล้วเปิดให้ชมนะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับ อันนี้เป็น Isuzu Liner นะครับ ติดตั้งจากโรงงานนะครับ ดีไซน์สำหรับรถตัวนี้ครับ เดิมก็จะมี sport bar อยู่ข้างๆ ต้องถอดออกเพราะว่าตัวนี้จะเป็นใส่ตัวฝาท้ายไปนะครับ วิธีใช้งานนะครับ ตัวนี้เราเปิดขึ้นครับ เนี่ยเราเวลากดลงก็กดลงเลยครับ auto เลยครับ ก็ด้านหน้าจะปิดลงใช่ไหมครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับด้านหน้าจะปิดลงนะครับ นี่ครับการใช้งาน ตัวนี้คือประโยชน์ก็คือกันฝนแล้วก็เก็บสัมภาระแล้วก็กันของหายนะครับ ล็อกได้เดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูนะครับ เวลาล็อกก็จับตัวนี้ก็ได้ครับ นี่ครับล็อกก็นี่ครับ แล้วก็บิดล็อกขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็พอล็อกผ่านตัวนี้จะล็อกผ่าน central lock ด้วยนะครับ คือกันของหาย แล้วก็ยังกันชุดไฟท้ายด้วยนะครับ เพราะตัวไฟท้ายนี้เปิดไม่ออกเพราะถูกล็อกไว้นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับประโยชน์นะครับเปิดก็ง่ายนิดเดียวนะครับ นี่ครับบิดขวานิดเดียวครับ แล้วก็ดันด้านหลังขึ้นก่อนนะครับให้สุดปุ๊บแล้วก็กดตัวรีโมทนะครับ กดขึ้นก็จะ slow ขึ้นครับ เป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีไฟนะครับ เวลากลางคืนนะครับ ก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับนี่ครับปิดเปิดได้เป็น แอล อี ดี นะครับนี่ครับกลางคืนคงจะสว่างมากนะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับสะดวกสบายนะครับสำหรับบางท่านไม่อยากใส่หลังคานะครับ ไม่อยากใส่ Carryboy ก็ใส่ตัว top up ตัวนี้นะครับ คือเก็บกระเป๋าได้เสื้อผ้านะครับรองเท้าทุกอย่างนะครับ สามารถเก็บงานได้เลยครับนี่ครับเรามาชมด้านขวานะครับ ก็จะเป็นนี่ครับสติ๊กเกอร์นะครับ ตัวนี้จะมี สี่คูณสี่ diff lock ให้ด้วยครับ คือเวลาเรารถเราติดเนี่ยกด diff lock ล้อก็จะจับเพลาหน้านะครับ ก็คือไม่มีการติดครับไปได้ทุกที่นะครับ มาพาชมล้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นล้อ สิบแปด ออกดำด้านนะครับ นี่เลยครับ ตัวนี้จะเป็นยาง Bridgestone นะครับ จากโรงงานนะครับ แล้วก็มาชมด้านผู้ขับขี่นะครับของ พรีเมียมสปอร์ตออฟโรดคันนี้นะครับนี่ครับแผงข้างนะครับ ดีไซน์สวยงามก็เป็นแบบ two-tone นะครับพับกระจกไฟฟ้ามีให้พร้อมนะครับ แล้วก็เบาะผู้ขับขี่เป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้แปดทิศทางนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับนี่ครับพร้อม multifunction นะครับ นี่ครับ Adaptive Cruise Control Paddle Shift มีให้นะครับ นี่ครับเต็มระบบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็พาชม ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสอง High สี่ High แล้วก็สี่ Low นะครับตัวนี้ครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับตัวนี้ครับ เกียร์ High ก็คือปรับเปลี่ยนได้ไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเกียร์ Low ต้องอยู่รถทุกครั้งนะครับเพราะว่าเป็นเกียร์ใช้เกียร์ต่ำนะครับ นี่เลยครับก็ พาชมนะครับ V-Cross ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับเป็นเจ้าของดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือติดต่อที่ TikTok Facebook YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์นะครับเบอร์มือถือได้เลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่งครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ